สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่สามกันยายนนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับจะพาไปเทียบความรวยของ FSG นะครับกับเจ้าของสโมสรอื่นๆนะครับว่า FSG อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของโอริกี้นะครับลุ้นไปตุรกีก่อนปิดตลาดของตุรกีวันที่แปดแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวที่แฟนบอลแนะนำนะครับว่าควรดึงสเตอร์ริดจ์กลับมาสู่รังแบบฟรีๆนะครับได้ประโยชน์เยอะมากวันนี้เดี๋ยวมาติดตามข่าวสารกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาถ่ายหนึ่งสองสามเป็นยาถ่ายระบายท้อง แล้วก็รวมไปถึงกู๊ดบายหนึ่งเก้านะครับสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันนะครับทำจากกระชายขาวแล้วก็ถั่งเช่าสนใจนะครับสามารถ ไปที่ร้านขายยาทั่วประเทศนะครับหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจของห้างขายยาจอมทองแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ รวมไปถึงบอกต่อคาเฟ่นะครับใครที่สนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกพรีเมียมมินิมอลนะครับแฟรนไชส์ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปิดบริการมากว่าเจ็ดปีขยายมากว่ายี่สิบสาขาสนใจนะครับสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ ไปเริ่มต้นไล่เรียงประเด็นข่าวสารกันวันนี้นะครับก่อนอื่นมาดูนักเตะของเราเนี่ยเมื่อวานนี้ก็น่าจะมีคนนึงนะครับที่ลงเล่นนั่นก็คือในอังกฤษนะก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับได้ลงเล่นมาในเกมที่อังกฤษนะครับเอาชนะฮังการีในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ สี่ศูนย์ โดยเฮนโดเนี่ยได้ลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะนี่เห็นไหม ส่วนเทรนต์เนี่ยไม่ได้ลง นะครับ ก็โอเคเป็นสำรองก็ลงเล่นไปนิดๆหน่อยๆพอนะครับจะได้ร่างกายไม่บอบช้ำนะฮะเฮนโด ทีนี้ครับมาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของคู่แข่งที่เดี๋ยวเราจะเจอหลังจากเบรกทีมชาตินะครับเดี๋ยวกลับมาจากเบรกทีมชาติเราเจอลีดยูไนเต็ดเสร็จปุ๊บ เราจะไปเจอเอซีมิลานต่อ นะครับ ซึ่ง นักเตะของเอซีมิลานคนนี้นะครับโอลิวิเยชิรูนะครับล่าสุดเนี่ยมิลานแถลงนะครับว่ามีอาการไม่ใช่มีอาการ ตรวจพบโควิดนะครับหลังจากการทดสอบล่าสุดดังนั้นเนี่ยนักเตะต้องเข้ารับการกักตัวแล้วก็ต้องรักษาจนกว่าจะหายถึงจะกลับมาซ้อมกับเพื่อนๆได้ดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากเบื้องต้นตอนนี้วันที่สามแล้วก็ เดี๋ยวเจอกับ ชิลูเนี่ยเจอกับเอซีมิลานเนี่ยก็น่าจะประมาณวันที่สิบห้า แถวๆนี้สิบสี่ สิบห้าซึ่ง อาจจะพ้นกักตัวมาแล้วสภาพความฟิตได้หรือไม่ได้อันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับมีมีมีโอกาสที่จะพลาดเหมือนกันหรือถ้าร่างกายเขาฟื้นกลับมาเร็วก็อาจจะทันเจอลิเวอร์พูลอันนี้ก็ต้องรอดูครับ นะ ทีนี้มาดูกันที่ข่าวเมื่อคืนนี้นะครับของดีวอกโอริกี้นะครับก็มีข่าวโอ้โหตีกันอย่างหนาหูนะครับจากทางฝั่งสื่อของตุรกีนะครับไม่ว่าจะเป็น โฟโตสปอร์นะฮะหรือว่าจะเป็นนักข่าวจาก โฟโตแม็กนะสองที่เลยนะสองเจ้าจากในตุรกีเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ทางเฟเนบาเช่นะครับสโมสรในตุรกีเนี่ยได้ทำการติดต่อเจรจาพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวดีบ็อกโอริกี้ให้ได้ก่อนปิดตลาดนะครับโดยทางเราทราบกันดีว่าตลาดอังกฤษแล้วก็ตลาดห้าลีกหลักยุโรปเนี่ยปิดกันไปแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าตลาดบางลีกมันก็ยังไม่ปิด อย่างเช่นตุรกีเนี่ยปิดที่หลังหน่อยปิดประมาณวันที่แปดกันยาก็วันนี้วันที่สามเหลือเวลาอีกห้าวัน เขาบอกว่าทางเฟเนบาเช่ก็กำลังติดต่อเจรจากับโอริกี้อยู่โอริกี้แล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่ซึ่ง เขาบอกว่ามีการติดต่อมาหาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้คงต้องรอดูครับเขาบอกว่าการพูดคุยเจรจาเนี่ยคืบหน้า มีพัฒนาการมีคืบหน้าที่เป็นไปด้วยดีครับ นะ progressing very quickly เขาบอกอย่างนี้เลยนะแล้วก็ positively ก็คือเป็นไปในทิศทางที่บวก ก็รอดูครับคือบางทีผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับสื่อตุรกีเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเชื่อแทบไม่ได้เลยแต่ว่า มันก็จะมีความจริงอยู่บ้างในบางครั้งนะดังนั้นก็ใช้คำว่ารอติดตามแล้วกันนะครับ อ่ะก็มาดูว่าโอริกี้จะได้ย้าย ไปลีกตุรกีไหม นะ ส่วน เรามาดูลิเวอร์พูลเอ็กโคกันบ้างดีกว่านะครับลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยเขาก็เขียนนะครับในมุมมองหนึ่งแล้วก็เขาก็สอบถามนะครับไปยังแหล่งข่าววงในของสโมสรนะครับว่า หลังจากนี้เนี่ย นะ จะเป็นอย่างไรกับการที่เราไม่ได้ซื้อใครแล้วเราคิดว่า backup เป็นยังไงแหล่งข่าววงในของสโมสรนะครับ Anfield Insider เนี่ย เขาบอกกับ Liverpool Echo มานะครับว่า ในวงในภายในภายในสโมสรเนี่ยสตาฟโค้ชสตาฟโค้ชเนี่ยเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมินามิโนะเนี่ยจะได้รับประโยชน์ ในปีนี้ นะจากการไปเรียกฟอร์มมาเมื่อปีที่แล้วไปยืมตัวมาแล้วก็ pre-season ทำผลงานได้ดีเดี๋ยวพอช่วงกันยายนเนี่ยได้รับโอกาสเนี่ย เชื่อว่ามินามิโนะจะสามารถโชว์ของออกมาได้ รวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็คือออกเลตแชมเบอร์เลนด้วยที่ ทุกๆการซ้อมออกเลตแชมเบอร์เลนจะมักทำได้ดีอยู่เสมอนะครับก็สามารถเล่นตัวรุกได้เล่นมิดฟิลด์ได้ ตรงนี้เขาเชื่อว่าอ่ะก็สามารถขึ้นมาเป็นหนึ่งใน backup ของตัวรุกได้ในมุมของสโมสรเขาเชื่อแบบนั้น นะแต่ซึ่งเราทุกคนก็มีสิทธิ์ที่อาจจะไม่ได้เชื่อมั่นแบบสโมสรอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยมันก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยเอ้ยโอริกี้อ่าโอริกี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเชื่อมั่นไม่ได้อยู่แล้วมินามิโนะเนี่ยยังต้องรอดูก่อน หรือว่าออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยก็ต้องรอดูก่อนเช่นกัน นะ แต่ร่างกายเขาฟิตแล้วนะออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยแบบไม่ได้เจ็บเลยนะอันนี้ต้องรอดูครับแล้วก็ทางเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งเขาก็บอกว่า นี่เป็นโอกาสเหมือนกันสำหรับมินามิโนะที่เดี๋ยวในช่วงหลังจากนี้ถ้าฟิมิโน่เจ็บนะซึ่งเราไม่รู้ว่าเจ็บยาวหรือเจ็บสั้นเดี๋ยวรอยืนยันรอ confirm อีกทีหนึ่งแต่ว่า มินามิโนะ คุณจะต้องแบบคว้าโอกาสให้ได้เหมือนที่ซิมิการ์ดทำก่อนหน้านี้ซิมิการ์ดได้รับโอกาสตอนล็อบโบเจ็บแล้วก็ทำได้ดีเนี่ย ฟิมิโน่เจ็บทีนี้ถึงตาของคุณแล้วมินามิโนะคุณจะขึ้นมาเป็น backup ที่ อ่ะสมมติใช้ซาร่ามาเน่โชต้าใช่ไหมครับพอจะเปลี่ยนคนนึงเนี่ยมันจะเขาจะต้องเปลี่ยนมินามิโนะก่อนทีนี้แหละ มารอดูครับ นะบททดสอบครับบททดสอบตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยพักเบรกทีมชาติกลับมาโปรแกรมถี่จัดๆเลยฮะโปรแกรมเยอะมากครับ ทีนี้เนี่ย พูดถึงการที่ว่าลิเวอร์พูลยังเซ็นใครได้อีกหรือไม่ คือถ้าเอาเป็นการเซ็นสัญญาแบบปกติที่นักเตะที่มีสัญญาเซ็นไม่ได้แล้วเพราะว่าตลาดมันปิดแต่ว่านักเตะฟรีเอเย่นเนี่ยมันอยู่นอกเหนือจากนั้นนักเตะฟรีเอเย่นคุณสามารถเซ็นได้ แม้ว่าตลาดจะปิดแล้วมันต่างกันครับ ทีนี้เนี่ยปัจจุบันคนที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้ครับจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในตำนานของเราก็ได้นะก็แดเนียลเซอริชนะครับอยู่กับเรามาอย่างยาวนานเหมือนกันก่อนจะแยกทางกันเมื่อปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นี่แหละนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเซอริชนะครับไปอยู่ในตุรกีมาปีปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เผอิญมีคดีความเรื่อง อ่ามีส่วนพัวพันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการพนันเหมือนกับเขามีญาติของเขาแล้วเขาเหมือนเหมือนเขาไปบอกญาติเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเองเล่นอันนี้นะเดี๋ยวข้าเล่นข้าว่าว่าข้าจะไปเซบีย่านะอะไรแบบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วแบบ มาโดนลงโทษแบนหกเดือนอ่ะ พอหลังจากแบนปุ๊บก็ พอตอนโดนแบนปุ๊บก็โดนทางสโมสรต้นสังกัดในตุรกียกเลิกสัญญาไปแล้วเป็นเวลา เกือบเกือบปีแล้วอะถ้านับจากตอนนั้นนะจริงๆไม่ใช่แค่หกเดือน ที่สเตอร์ริดยังเป็นนักเตะฟรีเอเย่นเมื่อเร็วๆนี้ ไปทดสอบฝีเท้ากับมายอร์กาในสเปนก็ยังไม่ได้สัญญาก็เท่ากับว่าปัจจุบันยังเป็นฟรีเอเย่นซึ่งเนี่ยในโลกออนไลน์ครับอย่างเช่น Twitter เจ้าดังอย่าง Anfield Edition เนี่ยที่มีผู้ติดตามกว่าแสนคนเขาก็บอกว่าเซอร์ริดน่าสนใจมาก หนึ่งเลยสเตอร์ริดรู้จักสโมสรอยู่แล้วถ้าจะเอามาแบบแบ่งเบาภาระเอามาช่วยงานแบบระยะสั้นยืมเซ็นฟรีเข้ามาเนี่ยหนึ่งเลยมันฟรีสอง เซอร์ริดเขารู้อยู่แล้วรู้ภายในสโมสรว่าเป็นยังไงแบบรู้เขาไม่ต้องปรับตัวแล้วก็รู้จักสไตล์ของคล็อปอยู่แล้วนะ เซอร์ริดเป็นคนที่เป็นที่ popular ในห้องแต่งตัวเป็นเป็นแบบเป็นคนที่ทุกคนในห้องแต่งตัวรักอ่ะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างที่สามได้โควต้า homegrown ที่ลิเวอร์พูลต้องการแล้วก็อย่างที่สี่ เป็นกองหน้าที่ถ้าเกิดว่าได้รับโอกาสในกรอบเขตโทษก็ค่อนข้างเฉียบคม นี่แหละเขาบอกว่าตอบโจทย์ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองแสดงความเห็นเข้ามานะทีนี้ไม่ใช่มีแค่ Twitter เจ้าดังก็จะมีพวกแฟนบอลธรรมดาด้วยที่ก็เนี่ยรวบรวมมาให้เห็นว่าส่วนใหญ่เขาบอกเออ ในเมื่อตอนนี้มันซื้อแบบไม่ได้ซื้อแต่ว่ามันมีของฟรีอยู่นี่ก็ลองเอามาก็ได้เอามาระยะสั้นหน่อยไหนๆแบบเซอร์ริดก็ยังเป็นฟรีเอเย่นอ่ะหาทีมไม่ได้ก็เอามาสักครึ่งยืมมาสักหกเดือนก็ได้ยืมมาจนถึงมกราคมก็ได้แล้วมกราคมค่อยค่อยแยกย้ายก็ได้อะไรแบบนี้ยืมมาก่อนไหม เอออันนี้ผมว่าก็น่าสนใจจริงๆนะแล้วผมลองมาเปิดดูรายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วผมลองนับดูนะ ว่า homegrown แปดคนเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยถึงหรือยังคือจริงๆส่งไม่ถึงก็ได้ นะจะส่งหกส่งเจ็ดก็ได้ แต่ว่าก็แค่คุณก็จะเหมือนเสียโควต้าของคุณไปอะนะครับ ผมนับดูนะ homegrown ของลิเวอร์พูลเนี่ย มีอยู่เจ็ดคนแสดงว่าจริงๆมันยังสามารถใส่ไปได้อีกสักหนึ่งหรือจะเกินหนึ่งก็ได้แต่หมายถึงว่ายังยังเว้นว่างใส่ได้อีกหนึ่งอ่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าถ้าซื้อสลิดมาก็ใส่ตรงนั้นได้เหมือนกันถูกไหม อันนี้ก็น่าน่าสนใจถูกป่ะแล้วก็ เอ่อผมที่ผมนับเนี่ย ผมจะไม่ได้นับพวกคนที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดปีนะเพราะว่าอย่างเช่นเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตเนี่ยยังนับว่าเป็น homegrown ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตามกฎแล้วพวกนักเตะที่อายุน้อยๆเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนจะจับอยู่ในหมวดของนักเตะดาวรุ่งได้เลยนักเตะดาวรุ่งไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแล้วก็ลงได้เลย นึกภาพออกไหมฮะ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆแค่ประมาณนี้แล้วกันนะก็นี่คือประโยชน์ผมเห็นด้วยนะถ้าจะเอาสลิดมาก่อนตอนนี้คือมันซื้อคนที่มันมันเก่งกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะตลาดมันปิดแล้วไง แต่สเตอร์ริดเองเขาในเมื่อเขาไม่มีสโมสรน่ะเอาเขามาก่อนหกเดือนได้ลงน้อยลงมากไม่ว่ากันให้มาซ้อมให้มาฝึกก่อนแล้วมกราเผื่อเขาผ่านความฟิตอะไรเขาอยากจะย้ายอีกทีนึงก็เรื่องของเขาแบบหกเดือนเอาไหมลองก่อน ผมว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับแดเนียลสลิชลองแสดงความเห็นกันเข้ามาครับ นะ เออ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องต่อมาครับ หนึ่งพาดหัวใหญ่วันนี้ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆก็คือพอดีในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาโอ้โหมันก็มีกระแส เกี่ยวกับเรื่อง FSG เอามากมายผมเข้าใจนะผมต้องบอกตอนนี้ก่อนว่าผมเข้าใจที่แฟนบอลไม่พอใจ FSG เพราะว่าผมก็ผมก็ไม่โอเคเหมือนกันที่พวกเขาแบบไม่ยอมลงทุนที่จะซื้อตัวรุกให้สักหน่อยแม้ว่ามันจะมีเหตุผลอ้างมาว่าอ่ายังไม่ได้ยังไม่เจอคนที่ใช่หรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะอ้างมาแบบนั้นแต่ผมก็อยากรู้สึกผมก็ยังรู้สึกว่าจริงๆควรซื้อสักคนนึงนะสำหรับตัวรุกนะคือได้กองหลังโกนาเต้มาโอเคแต่ตัวรุกมันต้องซื้อด้วย ใช่ไหมผมก็แสดงความเห็นไปแล้วแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีคนถามเรื่องที่ว่า เฮ้ย FSG รวยหรือเปล่า FSG ยังไงแบบงกหรือเปล่า คือจะมองว่างกก็ได้แหละแต่ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจตัดสินอะไรบางอย่างอาจเพื่อนๆอาจจะต้องพยายามหาข้อมูลด้วยแต่ถ้าไม่หาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหามาให้ เราลองเปรียบเทียบกันหน่อยฮะเอาเป็น the top ten richest football club owner หรือที่เรียกว่าคนที่รวยที่สุดในโลกของฟุตบอลเลยเอาสิบคน เจ้าของสิบอันดับแรกของทุกลีกบนโลกใบนี้เลยนะ สิบอันดับแรก อันดับหนึ่งแน่นอนครับชิคมันซูอันนี้เขาคิดเป็นหลักเงิน เหรียญสหรัฐนะ สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐครับชิคมันซูของแมนซิตี้รองลงมาก็จะเป็นนั่นแหละฮะของไลซิกอ่านชื่อไม่ออกขอข้ามนะจะได้เร็วๆหน่อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐอันดับสามก็ของยูเว่อันดับสี่ก็ของ อ่าฮอฟเฟนไฮม์อันดับห้าโรมันอับราโมวิช หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญนะครับอันดับหก แอล เอ Galaxy อันดับเจ็ด สแตนโคเอนเก้นะฮะ เก้าพัน ล้านเหรียญเอาคนดังๆนะอันดับแปดของปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่ แปดพัน ล้านเหรียญอันดับเก้าอินเตอร์มิลานแล้วก็อันดับสิบนะครับของ New England Revolution อันนี้ของลีกไหนผมจำไม่ได้แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ผมว่าน่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาแหละนะครับอ่ะนี่คือสิบอันดับแรกของโลกนี้ ไม่มี FSG เข้ามาติดอยู่ในสิบอันดับแรกครับ อ่ะผ่านไป ทีนี้ ถ้าวัดแค่สิบอันดับแรกของโลกใบนี้ไม่พอเราต้องย่อยสเกลให้มันเล็กลงมาสิเราลองมาดู ยี่ในในบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะในในพรีเมียร์ลีก FSG จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่อยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะเราลองมาไล่กันข้อมูลต่อไปนี้นะครับเป็นข้อมูลที่นับนะครับในช่วง รอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะ หนึ่งปีนะประมาณปีสองพันยี่สิบกับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอัปเดตอยู่ที่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างอัปเดต ชิคมันซูอยู่ที่หนึ่งเหมือนกันอันนี้พออันนี้แปลงเงินกลับมาเป็นเงินปอนด์นะซึ่งตัวเลขมันก็อาจจะต่างกันอันนั้น สองหมื่น เหรียญสหรัฐแต่ถ้าเป็นเงินปอนด์มันก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านปอนด์อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านปอนด์นะครับ อ่าชิคมันซูอันดับสองก็อับราโมวิชครับเก้า เก้าพันหก นะ เก้าพันหกร้อย ล้าน อ่าสแตนโคเอนเก้ของอาร์เซนอลอันดับสามครับ หกพัน กว่าล้านปอนด์ ฟูแล่มนะ ห้าพันเก้าร้อย แต่ตกชั้นไปแล้วอันนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็นข้อมูลภายในหนึ่งปีที่ผ่านมาครับก็ไล่เรียงกันไปปึ๊บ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  อ่าเกลเซอร์ของแมนยู สามพันแปดร้อย ล้านนะครับอ่าแล้วก็ อ่าโจชัวแฮร์ริสนะอันดับเก้าว่ากันไปสิบสองนะยังไม่เจอ FSG เลยนี่อันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยเป็น อ่าคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับของเลสเตอร์นะ สองพัน สองพันเก้าร้อย หกสิบ ล้านนะครับเกือบเกือบ สามพัน ล้านปอนด์นะครับ จอห์นเฮนรี่มาแล้วครับแล้วก็ทอมเวอร์เนอร์หรือว่า FSG นะครับของลิเวอร์พูล สองพันหกร้อย ล้านอยู่อันดับที่สิบสามในพรีเมียร์ลีกคือถ้าเทียบกันยี่สิบทีมโดยประมาณนะจอห์นเฮนรี่อยู่ประมาณกลางๆตารางอันดับสิบสามสำหรับเรื่องของความรวย อ่ะอีกเว็บหนึ่ง สิบสามเช่นกันครับสำหรับ Talk Sport ก็ให้ตรงกัน ดังนั้นเนี่ย คือถามว่าพวกที่มาเป็นเจ้าของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีใครจนไหมมันมันไม่มีใครจนหรอกครับคนเป็นคนที่มาประกอบธุรกิจแบบนี้มันคือก็มหาเศรษฐีนั่นแหละทุกคนแหละแต่ว่า ในมหาในหมู่มหาเศรษฐี มันก็จะมีคนที่ รวยกับแบบ รวยจนแบบใช้ยังไงก็ไม่หมดกับรวยแบบใช้แล้วต้องคิดหน้าคิดหลัง ซึ่ง ทรัพย์สินเฮนรี่ สองพัน กว่าล้านเนี่ย สองพันสามร้อย ล้านเนี่ย กับทรัพย์สินของ ถ้าเราจะนำไปเทียบกับของแมนซิตี้มันเทียบไม่ได้อยู่แล้วแบบบางที่บอกว่าให้สองหมื่นสามพันล้านด้วยเสี่ยหมีบางที่บอก แปดพัน เก้าพัน ล้านคือมันต่างกัน บางที่บางคนก็ต่างกัน สี่ห้า เท่าบางคนก็ต่างกันเป็นสิบเท่าอ่ะ ดังนั้น โอเคถ้าจะเทียบอะผมว่าต้องไปเทียบกับคนที่ทรัพย์สินใกล้ๆกันเนี่ยอย่างพวก แถวแถว สามพัน ล้านเนี่ยเออมาเทียบกับเฮนรี่ไมค์แอชชี่อย่างเงี้ยเออก็จะเห็นภาพ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่นำมามาให้ให้ให้เพื่อนๆได้ ได้ฟังตรงนี้ตรงนี้บ้างไม่ใช่ว่า อ่าจะจะได้ทราบตรงนี้เพราะมันก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องของจอห์นบาร์นกันบ้างนะครับ จอห์นบาร์นเนี่ยก็แสดงความเห็นที่อาจจะ ไม่ตรงความเห็นกับเราแต่ก็เป็นมุมมองหนึ่งลองมาฟังดูว่าตลาดที่จบไปไม่ได้ใครเพิ่มเนี่ยจอห์นบาร์นแกรู้สึกยังไงจอห์นบาร์นบอกว่า ต่อให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ใครแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าทีมชุดปัจจุบัน บวกกับการได้โกนาเต้มาหนึ่งเนี่ย ก็เพียงพอที่จะสู้นะเขาบอกว่าจริงๆนับผู้เล่นอีกหลายคนเนี่ยมันนับเป็นเหมือนเปรียบเสมือนผู้เล่นใหม่ได้อาทิเช่นฟานไดค์คุณได้ฟานไดค์กลับมามันเหมือนก็คุณได้ผู้เล่นใหม่กลับมาคนหนึ่ง คุณได้โกนาเต้มาอ่ะผู้เล่นใหม่จริง โชต้ากับตีอาโก้เนี่ยปีที่แล้วได้ปรับตัวเต็มๆแล้วเริ่มเล่นดีตอนท้ายซีซั่นโดยเฉพาะตีอาโก้เนี่ยที่เห็นในภาพท้ายซีซั่นประมาณสิบนัดสุดท้ายตีอาโก้เล่น top form มากแต่ปีนี้ยังเหลือเรื่องความฟิตว่าเมื่อไหร่จะฟิตเต็มถังก็รอตรงนั้นนิดนึงนะ ก็แล้วแล้วก็พวกเนี้ยพวกนักเตะใหม่ซิมิการ์ดด้วยใช่ไหม พวกเนี้ย ที่มาปีที่แล้วอ่ะได้รับได้ปรับตัวกันหนึ่งปีเต็มๆแล้วก็เหมือนมันเริ่มคุ้นชินกับทีมมากขึ้นแล้ว ใช่ไหมแล้วนี่จอห์นบาร์นเขายังไม่ได้พูดถึงพวกเอลงเอเลียตที่ที่คล็อปพูดอยู่เสมอว่าฮาวิเอเลียตมินามิโนะเนี่ยก็เปรียบเสมือนผู้เล่นใหม่ที่ถูกดึงกลับมา ตรงนี้แหละแต่มันคือในในตามบริบทก็คือ มันไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ที่ซื้อเข้ามาจริงๆมันมีแค่โกนาเต้คนเดียวแต่ว่ามันไม่ไอคนอื่นๆมันเป็นการเปรียบเปยนั่นคือสิ่งที่จอห์นบาร์นเขาพูดว่ามันมันโอเคเขาบอกว่าแต่โชคไม่ดีหน่อยในโลกปัจจุบันเนี้ย บางทีแฟนๆอ่ะรู้สึกว่าทางแก้ไขหรือว่าทางที่จะชนะทางเดียวก็คือการต้องทุ่มเงินในตลาดซื้อนักเตะเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปแน่นอนบางสถานการณ์จอห์นบาร์นบอกว่าเราก็ต้องซื้อเพื่อพัฒนาทีมแต่สำหรับในปีนี้เขามองว่าลิเวอร์พูลยังยังไปต่อได้ นะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ไปต่อได้เขาบอกว่าเราควร เขาบอกว่าเราควรที่จะเชื่อมั่นในสโมสรแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของเจอร์เก้นคล็อป นี่คือมุมมองจากทางจอห์นบาร์นซึ่งถามว่าผมมีมุมเห็นด้วยไหมมีมุมเห็นด้วยก็มีก็คือโอเค ที่จอห์นบาร์นพูดมาก็เห็นด้วยในหลายๆเรื่องที่เขาพูดแต่แน่นอนจอห์นบาร์นก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ว่า ตัวรุกเราอ่ะ มันขาดคุณภาพนะเขาไม่ได้พูดถึงโอริกี้เนี่ยว่าถามว่าโอริกี้ลงมาแล้วมันเปลี่ยนเกมอะไรได้บ้างอะถูกไหม เขาก็ไม่ได้พูดถึงมินามิโนะนี่ว่า มินามิโนะแทนซาร่าได้ไหมล่ะ มินามิโนะแทนมาเน่ได้ไหมในระยะยาวอ่ะแบบแบบสมมติเปลี่ยนลงมาแล้วมันฝากความหวังได้ขนาดนั้นไหม เนี่ยผมคือผมก็พูดมาเสมอว่าผมในทีมชุดนี้นะมันไม่ใช่ทีมที่แย่นะที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ย อ่ะเพื่อนๆลองดูรายชื่อตัวจริงตัวสำรองมันไม่ได้แย่ถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยโอ้โหหลุด top four หรือว่าตกชั้นเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแต่แค่ว่า ถ้าเกิดมันมีตัวรุกเจ็บอะปีนี้น่ากังวลสุดกองกลางโอ้โหเพียบไปหมด แปดเก้า คนอันนี้ผมไม่ห่วงกองหลังแน่นมากประตูก็แน่นเหลือแค่ตัวรุกนี่แหละที่เราทุกคนก็ตั้งคำถามตรงตัวรุกนี่แหละว่าถ้ามีคนเจ็บจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือความกังวลของพวกเราแล้วซึ่งจอห์นบาร์ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ดังนั้นผมก็มีเรื่องที่แย้งจอห์นบาร์ในเรื่องนี้ นะ ถูกไหมฮะอ่าแล้วก็ผมก็อยากบอกเพื่อนๆว่าผมเนี่ย ผมเป็นคนที่เป็นกลางนะไม่ได้เข้าฝั่งไม่ได้แบบว่าไอ้เอียงไปฝั่งไหนนะผมพยายามหาข้อมูลของทั้งสองฝั่งเอามาเอาข้อมูลมาอยู่ตรงกลางแล้วลองมาตัดสินมันจะเห็นทั้งข้อดีของด้านนี้ข้อเสียด้านนี้ข้อเสียของฝั่งนี้ข้อดีของของทั้งสองฝั่งอะไรแบบนี้นะครับอ่ะมากันที่ช่วงสีสันหงแดงนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับบอกต่อคาเฟ่นะครับแฟรนไชส์ธุรกิจชานมไข่มุกนะครับ ในราคาแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยสนใจนะครับลองสอบถามไปนะตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปิดบริการมากว่าเจ็ดปีแล้วนะครับสนใจสอบถามไปที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่นะครับแอดไลน์แอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้ก็ได้นะครับ รวมไปถึงยาถ่ายหนึ่งสองสามเป็นยาถ่ายระบายท้องถ่ายสะดุดช่วยได้สมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันกู๊ดบายหนึ่งเก้าทำจากกระชายขาวแล้วก็ถั่งเช่านะครับร้านขายยาทั่วไปหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจของห้างขายยาจอมทองแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ อ่ะสีสันอันแรกที่นำมาฝากนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ย นอร์เวย์นอร์เวย์ของ อ่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับเจอกับ ฮอลแลนด์ของเฟอร์กิลฟานไดอ่าดวลกันในสนาม เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกินกันไม่ลง นะครับ ซึ่งเราจะเห็นมือของฟันไดนิ้วของฟันไดเพื่อนๆโฟกัสไปที่นิ้วของฟันไดเดี๋ยวผมซูมเข้ามานี่นะ มีการล็อก นิ้ว เพราะว่าแล้วเป็นการล็อกในเกมเลยนะคือตอนเริ่มต้นตอนเริ่มต้นเกมยังไม่ต้องคือฟันไดอ่ะนิ้วเหมือนนิ้วมีหักเล็กน้อย นะนิ้วมีแตกมีหักเล็กน้อยในเกมนี้ แล้วคนก็สงสัยว่าเฮ้ยนิ้วฟันไดทำไมหักแล้วเป็นอะไรเป็นมากไหมก็คือไม่ต้องห่วงอะฟันไดเขาแค่ก็ล็อกไว้อะแล้วก็นิ้วอะเหมือนเตียโก้ก็เคยนิ้วหักเห็นไหมเตียโก้เคยมัดอย่างมันก็เป็นปกติที่นักฟุตบอลนิ้วหักได้แต่ว่าหักเพราะใคร ปรากฏว่าหลังจบเกมเนี่ยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับให้สัมภาษณ์กับสื่อทีวีสองซึ่งก็เป็นสื่อในบ้านเกิดนะครับ ในในนอร์เวย์เขาก็บอกว่า อืมผมเองแหละที่ไปหักนิ้วเขาอะนะเพราะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปหักนิ้วเขาได้ยังไงแต่ว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมเนี่ยเข้าปะทะกับเขากับฟันไดเนี่ย พอเข้าปะทะแย่งบอลกันเสร็จปุ๊บฟันไดร้องโอ้ย fucking แบบหาเอ้ย หักหักนิ้วฉันทำไมเนี่ยไอ้เจ้าฮาแลนด์ ซึ่งฮาแลนด์ก็งงฮะหันมาเกาหัวแครกๆแล้วฮาแลนด์ก็บอกว่าเออเขาก็ดีนะที่เขาก็พูดออกมาว่าผมทำให้นิ้วเขาหักแต่ว่าผมไม่รู้จริงๆว่าผมไปทำให้หักได้ยังไงก็คือไม่รู้อ่ะมันคงไปงุกกักกึกกักกันแล้วก็ก็หักกันโดยไม่ได้ตั้งใจแหละแต่มันก็เป็นแบบนี้แหละ นั่นแหละครับฮาแลนด์เขาพูดอย่างนี้นะซึ่งผมก็เขียนเรื่องนี้ไว้ในเพจแล้วผมก็แซวว่าฮาแลนด์ไม่ยกโทษให้ว่ะทำฟันไดนิ้วหักไม่ยกโทษให้ปีหน้าย้ายมาก่อนมาใส่เสื้อหงแดงแล้วก็เล่นกับฟันได ถึงจะยกโทษให้แล้วผมก็ขำฮ่าฮ่านะครับแล้วผมก็ทิ้งท้ายไว้ว่า จะบ้าจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ นะ ค่าตัวไม่เท่าไหร่ไอ้ค่าตัว หกสิบเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยพอกัดฟันได้แต่ไอ้ค่าเหนื่อยเนี่ยอยู่กับไลโอล่าเนี่ยนะมีข่าวว่าไลโอล่ามันเรียกค่าเหนื่อย เจ็ดแปด แสนปอนด์เนี่ย คุณพระ bye bye เถอะ นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังมีสีสันอีกอย่างหนึ่งคือ แฟนๆบอลก็ชวนจิ้นด้วยฮะ คือฟันไดเขาอัพ ไอ จี Story ในช่องทางโซเชียลของเขาเองเนี่ยอัพเป็นรูปเขากอดกับ ฮาแลนด์จริงๆเนี่ยเห็นไหม เออ เห็นไหม โอ้แฟนบอลถึงขั้นว่าโอ้โหตอนแรกก็ว่าจะไม่จิ้นแล้วนะแต่กอดแล้วก็กันขนาดนี้ก็นะจิ้นเล็กๆอ่ะถือว่าเป็นความจิ้นแล้วก็มีสีสันอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับฟันไดเอาวันนี้ฟันได Day ฮะ ช่วงที่กำลังสัมภาษณ์สื่อหลังจบเกมเนี่ย มีแฟนบอลเข้ามาครับเดี๋ยวให้ดูนะ อยู่ดีแฟนบอลเข้ามาแล้วเหมือนจะขอถ่ายรูปฟันไดก็แบบอะไรวะฟันไดไม่ให้ถ่ายฮะเพราะว่า กูยังสัมภาษณ์อยู่เลยเข้ามาทำไมแล้วฟันไดก็ผลักไว้ปุ๊บผลักกระเด็น <laughs> คือมันเลยผลักแล้วก็สัมภาษณ์ต่อแม่ก็คืออันนี้ก็เรื่องของมารยาทแล้วนะคือแบบคือโอเคจะวิ่งลงมาจะถ่ายรูปแต่อันนี้เขาสัมภาษณ์อยู่อะ แต่เหมือนแฟนบอลก็คงจะต้องรีบเข้าไปแหละเพราะว่าผมว่าต้องมีกงมีการ์ดวิ่งตามมาแหละก็คงจะแบบ ลงมาแล้วมันต้องคุ้มแล้ววะต้องถ่ายให้ได้แต่ว่าไม่ได้ <laughs> นะอ่ะทิ้งท้ายที่เจอร์เก้นคล็อปครับเจอร์เก้นคล็อปคว้ารางวัลนะครับ เขาเรียกว่า Friendship Award ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือผิดแต่ว่ามันแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ Friendship Award แหละเป็นรางวัล เยอรมัน British Friendship Award มอบให้กับ บุคคลที่แบบมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองประเทศทั้งเยอรมันแล้วก็ประเทศอังกฤษ อ่านะเพราะว่ากับเยอรมันเขาก็เป็นตำนานกับที่อังกฤษเขาก็คือบุคลากรที่แบบโด่งดังแล้วก็เห็นไหมคว้าแชมป์กับเรามาสำหรับเจอร์เก้นคล็อปก็ได้รางวัลนี้แล้วก็เป็นรางวัล เป็นคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับ ส่วนฝ่ายที่จัดตั้งเนี่ยจัดตั้งรางวัลนี้ขึ้นมาแล้วเป็นปีแรกและคล็อปได้คนแรกด้วยเนี่ยฝ่ายที่จัดตั้งคือเขาเรียกว่า หอการค้านะครับหอการค้าอังกฤษที่อยู่ในประเทศเยอรมัน นะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานทูตอังกฤษที่อยู่ในเยอรมันด้วยเขาจะตั้งรางวัลนี้แล้วก็มอบให้กับเจอร์เกนคล็อปเดี๋ยวเจอร์เกนคล็อปเนี่ย จะต้องมีช่วงเวลาที่ เขาบอกว่าพรุ่งนี้คำว่า tomorrow tomorrow ของวันที่สองก็คือวันนี้วันที่สามเดี๋ยวเจอร์เกนคล็อปนะครับจะบินไปที่ดอร์ทมุนด์ นะไปที่สนามซิกนอลอิดูนาพาร์คสนามบ้านเก่าเขานะฮะเพื่อไปรับรางวัลนี้ ก็ยินดีกับเจอร์เกนคล็อปด้วยฮะ ผู้สานความสัมพันธ์ <laughs> นะโอเคครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ชื่นชอบกันสำหรับคลิปนี้ง่ายๆกดไลค์ให้หน่อยครับคนละหนึ่งไลค์ทุกๆคลิปเลยใครที่ดูผมชอบแค่กดไลค์นะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดให้หน่อยละกันแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารหรือว่าเวลามีไลฟ์สดมี stream ต่างๆลงคลิปต่างๆมันแจ้งเตือนเลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ